สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่น่าฮักยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอกโซ่ไว้น้องสาวเราคำม่วน ทุกคนมื้อนี้ฮันตู้หาอยากกินแกงหน่อไม้เนาะแต่ว่า ตู้เขาบ่เป็นคนแกงให้อีแม่เป็นคนแกงให้ตู้เนาะทุกคนเด้เพราะว่าอัน แม่ว่าเฮาอยากกินอันสีมือเจ้าแกงหน่อไม้เพิ่นก็เลยแบบมาว่าแม่สิแกงให้กินเพิ่นก็แกงทางหลังพู้น ไปไปเบิ่งเพิ่นแกง นี่ สุกแล้วแม่
สุกแล้วกำลังสิปรุง
สุกแล้ว ว้าวแกงหน่อไม้เซจิโร่ กำลังสิปรุงคุณเผา อ้าว
อ่ะ
ปรุงมาเลย
ปรุงเลย
โอ้ใส่มือเลยรุ่นนี่
เอาอยู่ใส่เลย
ตู่กัดยื่นถ้วยให้เราแล้วตู่ ว้าว เป็นไงทุกคน แกงหน่อไม้ง่ายดูเพราะว่ามื้อนี้ฮัน ฝนตกเนาะแม่เนาะ
ต้นมาใส่กันเลย
ฝนกระตกแบบอันฝนตกลิ้นว่าซันซาทุกคน แกงหน่อไม้
เอาน้ำสักก่อน
ใส่จิโร่ใส่หอย ว้าวตักน้ำใส่ก้อนนี่แม่เขา เป็นเลยทุกคนตาแซ่บบ่ นี่หน้าตา
ตักมา
ยังตื่มอีกวะเนี่ย
ใส่หอยน้ำอีก เอาหอยใส่น้ำเอา
เพราะว่าแกงหน่อไม้อยากแกงหน่อไม้ใส่หอย
ไปเลย
เอาก็มาปรุงใส่นี้เลยเพราะว่า ตู้หันได้จัดแจงผักเป็นที่หอยนะนี่ ตะกล้อง
มาเดี๋ยวสิเป็นตะกองให้โต
นี่ตะกล้องนะทุกคนนะอืม มามานี่ทุกคน เริ่มมาเริ่มลงมือแบบจัดแจงเข้าพระคอกพระเข้าเลยแบบนี้มามามาทุกคนเสร็จสิ้นจัดแจงคักแน่แล้วก็ มีข้าวเหนียวน้ำเนาะเพราะว่ายามนี่เป็นยามข้าวไหม้นี่ก็สีมาเรียบร้อย
แกงหน่อไม้ใส่อันข้าวไหม้
แม่นกินแกงหน่อไม้ใส่จิโร่แล้วก็กินกับข้าวไหม้นำนะทุกคนเนาะมาเด้อทุกคนเด้อมาเด้อใครยังไม่ทันได้กินข้าวง่ายข้าวอย่างก็มากินน้ำกันเด้อ
จีรอ
มาตัว
อ่า
ตากล้อง
เพราะว่ามื้อนี้สี
จะน้อยเนาะ
เป็นตาแซ่บขนาดเนาะทั้งจีรอทั้งหอย
สีมือ สีมืออีแม่แม่นสีมืออีแม่และมื้อนี้ได้อีแม่เป็น เจ้ามือเพิ่นเว้า อืม
ข้าวไหม้หอม
ข้าวใหม่หอมจังเลย
มาเด้อทุกคนยังฮ้อนๆเลยค่ะก็แกงแล้วใหม่ๆสดๆโป่งลงกินนี้ทุกคนก็คือสิเห็นเนาะมาทำแล้ว
กิโลนี่แหละสะก่อน
อืม
แกงใส่หน่อไม้นี่แหละ
กิโลกับข้าวมัน
ๆ
ยามเนี่ย
ทุกคนกิโลแม่ไข่
อ่าเป็นตาแซ่บเนาะ
มาเร็วมาเร็ว ตามด้วยข้าว อืม แกงหน่อไม้ก็ต้องสดหน่อไม้เนาะคำที่สอง
อืมมันขนาด
ไข่หลายนะแม่เนาะ มาเด้อตากล้อง <laughs> มาเด้อทุกคน
กิโลไม่ไข่
เป่าก่อน อืม แพ้ ชีมืออีแม่บ่เคยตกเลย
อืม
กินน้ำแบบก็ยังแสบอยู่น้ำนั้น นี่จะเป็นผัก ตามธรรมชาติผักเก็บ เลิศเลย มา กินหอยเบิ่ง หอยเซอรีเบิ่งควัน ยังออกอีก
ข้าวฮ้อนๆแกงหน่อไม้ฮ้อนๆเนาะ
มาเด้อทุกคน แม่น
เอามาไปชูผู้แป๊ะๆ
หอยก็ยังฮ้อนๆเลย
ยับเข้ามาตากล้องเบิ่งรู้นี่ใกล้ๆนี่
อืมอืม
เบิ่งรู้นี่อันใดกันนะ
อืมทั้งจีดอทั้งหอย ว้าว
เอาตามันออกได้ทุกคนเลย อย่าลืมเอาตาออกกินหอยเซอรี่ หอยหอยเสียดายมันหน่วยน้อยมันบ่หน่วยใหญ่ สดกับแกงหน่อไม้ แล้วก็กิโล นี่ เป็นไดเป็นได
เป็นตาแซ่บก็
มา ป้า มื้อนี้ค่ะอัน อันนั้นทุกคนไอโตโน่ค่ะมามื้อนี้ค่ะ
อืมเกี่ยวกินเลย
เนาะ ทุกคนจะไปเบิ่งนำกันบ่ไม่ใกล้จะไปบ่
ฮะไป เอฟ ซี ไอโตโน่ได้นี่
เนาะ
<laughs> เอฟ
มีไอโตโน่อัน
ซี ไอโตโน่
เพิ่นสิมาลอยอันน้ำเนาะข้างน้ำโขง แบบอันเพิ่นแห่งสมทบทุนอัน ช่วยเหลือโรงพยาบาลทางภาคนครพนมแล้วก็ทางแข่งขมวดเฮา มื้อนี้ตู่ก็เลยแบบพาวกินข้าวกินหยังแล้วก็พาวไปเบิ่งไอโตโน่มื้อนี้ค่ะเพราะว่าแฟนคลับตัวยง
พาไปรับเพิ่นเนาะ
แม่เขาไปรักเพิ่นคน มามามาทุกคน
รับนะเพิ่นก็รับเป็นทางการเนี่ยก็
แม่น
อืม มันก็ประกาศ
หน่อไม้ก็ได้ หน่อไม้ก็ไปหาเอง จิโร่ก็ไปคุดเองหอยก็ไปหาเอง
พักก็เก็บเองเนาะอืม
มีแต่แนวไปหาเองพักก็เก็บเอาอยู่เฮือนอีก
อ่า
ทางร้านเราไปซื้ออย่างเลย อืม อืม จะอม อันนี้จะแบบยังยังสดๆอยู่ทุกคนแต่ว่าตู้ก็มากินกับ ย้อนอย่างอวบๆเลย
ข้าวจะอ่อนจะข้าว ข้าวไหม้ เขาไม่ปลามันพอเหรอ ยามนี่เหรอ เดือนสิบเอ็ดสิบสอง
แซ่บฮะ
มาเด้อ กินน้ำกันเด้อ หลานทุกคน
มามามาถึงไงดู อืม ลืมบอกให้ทุกคนเบิ่ง อันลืมบอกให้ทุกคนพังเราอันตอนที่อีแม่หันแกงฮะแหละ จะบริถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเพราะว่าคลิปแกงหน่อไม้ตู้ฮักกะ เฮ็ดไปแล้วกับประมาณสองสามคลิปนี่แหละ กะ แกงวิธีแกงกับแบบนั้นทุกคนต่างแต่ว่าสูตรฮะแหละอีแม่เพิ่นเฮ็ดสูตรแต่ตู้ยังหมูเพราะว่าตู้หันยังบ่ทันได้อันถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะเธอหน้าคันว่าเฮ็ดแกงหน่อไม้อีแล้วตู้จังซี่ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งว่าสูตรที่อีแม่เฮ็ดหันมีน่ะใดแน่เนาะทุกคนเนาะการว่าอยากได้รสชาติคืออีแม่คืออันแต่ว่าตู้แกงให้กับบ่แซ่บทำซ้ำอีแม่นี่แหละอีแม่แกงหันแซ่บ เพราะว่าหรือว่าเป็นย้อนลึงอันสีมือแต่น้อยเท่าใหญ่ก็บ่จัก ซุปเปอร์เซฟขนาดเลย ไก่กับมาวนขนาดไก่กันเลยอยากกินข้าวนำว่ะ
เดี๋ยวมาซีม
มา อืมไม่เจอตัวแม่อืมตัวนี้จะไข่เต็มท้องเลย
ปลา ท้องตึงๆ
อืมไข่เต็มท้องเลย
นี่ก็ตรงแม่สลาย
อืม
จังซีเราได้ทุกคน
ที่เราไปคุดมัน
บ่ได้บ่คู่สองตัวสามตัวฮะมีบ่มีเนาะ
อืม
หมูสามตัวสองตัว
หัวสามตัวสี่ตัวก็มี
สี่ตัวก็มี
อ่า ยามมันไข่
พอหยำเข้าไป ไข่มันมันมันค่ะแตกตุบตับตุบตับเลยว่ะทุกคน ไข่กิโลมันมันอืม
ยำเต็มคำเนาะ
ถึงคำเลย
ยำเต็มคำเลยเนาะ กิโลยำเนี่ย
อืม กิโลห้าเลยกะสนับสนุนโดยอันเดินเฮือนไอเก้ทุกคน
แต่ก็เนาะ
เดินเฮือนตะก้องแต่คุดเอาอยู่เดินเฮือนตะก้องเลยทุกคนเลย
มันยังเป็นธรรมชาติอยู่
อยู่อันเดินเฮือนเพิ่น
ลำใดที่ว่าพระเจ้าฉีดยาฆ่า แมลงหรือบ่มี กิโล
อืม แบบ ตะกล้องมาลองชิมบะ
ฮะเอาก่อน
มานะ มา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 อยากเข้ามา
เอาเลยเดี๋ยว
เข้ามาแล้ว
ลองซีมแล้ววันนี้ มาเด้อทุกคน
ชิมนะต้องกินนะ
มาลองซีมฝีมือคุณแม่ แม่เฮ็ดได้วันนี้ได้
รู้สึกว่าไก่ตัวนี้เขาวนขนาดเนาะแบบอยากเข้ามาซีมรำหนนะ คือว่าทุกคนเฮือนเลี้ยง
เด้ออ้าว
เลี้ยงไก่เลี้ยงอย่างหนนะแบบว่า มันบัดขึ้นถึงเฮือนไล่ก็ยังขึ้นมาแบบนี้นะทุกคน
แซ่บได้แกงหน่อไม้ก็ดี
อืมสุดกิโลมึงดูค่ะ สามกิโล
เอาจีโร่ใส่
คำง่ายๆ
อืม
จักสามตัวหนึ่ง
อ่าเดี๋ยว
กินให้ซุ้มอันแบบคุ้มอัน
ให้คุ้มค่าไปคุดบะ <laughs> มาเด้อมาเด้อจีโร่ตุยๆนี่
แม่นคุ้มค่าอันไปคุด อืมแซ่บเนาะ ข้าวใหม่ปลามัน มันกระเบิดซ้ำนั้นแหละ
ปกติแกงอยู่เทียงนะ
บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละบ้านเฮานี่ก็ได้
หักแต่ว่าเนื้อบ่ละแกงอยู่เทียงหน้าหามาแกงอยู่เฮือน เพราะว่ามื้อนี้ทุกซุมเพิ่นยังมีภารกิจอยู่สิไปต้อนรับอันไอโตโน่ซุมเพิ่นเรา
แม่นทุกคน
มีบอลไปแล้วสิ
ไอโตโน่พากิน
แฟนคลับตัวยง
ดี
หน่อไม้กับหน่อไม้สดๆเลย
เพราะว่าเป็นแฟนคลับเพิ่น
อันนี้ชิมนะก็ได้กินต่อแล้ววันนี้แหละ
เอาเลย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  กินก่อนกินก่อน อืม ตะกองทางนี้ก็ยังยากตะกองทางนี้ค่ะก็ยากดอก เราต้องเสียสละเพราะว่าเราก็กินมา หลายนี่แล้วว่าซันใด
ได้
ปอ สะอ่อนเด้
มายันสิไปต่ออีก
ตู้มันสะอ่อนขนาดจิโร่นี่ จะคำละตะกอง
ได้คำเดียว
ลองให้ตะกองซีมได้ไหมจะคำแล้ว
ได้ซิมแล้วบ่อยากยาก
ได้ชิมแต่บ่อยากยาแซ่บ
เซฟเนาะ เบิ่งดูบ่ให้เซฟนะได้เบิ่งผู้
มาแบบนี้
พักกับพักธรรมศาสตร์เฮาผู้พักบงก็ได้
อันนี้ก็ฟู
ผู้เป็นยอดเป็นยอดอวบ
อีสานบ้านเฮาเนาะ
อ๋ออันนี้ก็ดี
ๆแม่นอันนี้ก็สะอมผมแต่ยอดงามๆแล้วก็พักติ้วมานำอีก
เพื่อไปดอกนะ เพื่อไปดอก หนึ่งหมักสองหนึ่งสองหก
ตายพอ
ดอกหนึ่งสอง
ดูสบายมาก
ตักขนาดเลยบ่ได้มีไผสนใจทางนี้เลยทางนี้ก็ขอจะแบบเข้ามาก่อน
ขนาด
บ่ได้ได้ไปทุกคนเลยบ่ได้แบบนี้ต้องได้แบบ เข้ามากินน้ำก่อนเนาะทุกคนเนาะ กินน้ำ ถ่ายไปน้ำว่าซั่น อืม อย่าให้ทุกคนได้เบิ่ง จีโร่ มาทุกคนมามา อืม
ฉันนุ่งผักบงอ่อน
แบบว่า ไข่มันน้ำมันหักขนาดเลย
อ่า
แล้ว
หยอกกระโปรงก็มีแต่อ่อนๆเนาะ
อืม แม่ ผักบงก็อ่อนงามค่ะเลย เนี่ยคุณ รสอบอวบ อ่อนๆอ่าเนาะบัดนี้ฮะตู้ก็จะได้ขอปิดคลิปก่อนเนาะทุกคนเนาะ แต่ก่อนที่จากกันไปก็ขอขอบใจนำทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมสองน้องสาวเราคำมวนเฮาถ้าว่าคลิปนี้เสียงเนื้อหาภาพชัดเจนขอโทษขออภัยในไม่หลายและก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้โสไอ้น้องเฮาในเด้อเพื่อสิมีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย